ดีครับ BTGarage นะครับ วันนี้มีรถมาตัดราคา สาม คันนะครับ จะปิดสงกรานต์แล้วก็จะปล่อยให้มันหมดๆนะครับ แล้วหลังสงกรานต์ค่อยว่ากันใหม่นะ เผื่อใครจะมาดูอะไรเงี้ย มีเวลาอีกวันก็คือพรุ่งนี้นะครับ แต่ลูกค้าถ้าเงินยังไม่พร้อม สามารถโอนจองไว้ได้ก่อนนะครับ หลังสงกรานต์มารับไม่มีปัญหา อ่า อันนี้คันแรกเลยเป็น Civic เอฟ ดี ปี สองพันเจ็ด แท้นะครับ ภายในดำเป็นหนังดำนะ นี่ครับ รถไม่เคยแก๊สนะครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดี แอร์หนาว เครื่องแจ้งลงเล่มเรียบร้อย เปลี่ยนบล็อกเดิมมานะครับ ภาษี หกเจ็ด สีประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงล่างดีครับ คันนี้ขาย หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ไม่ลดแล้วนะครับ ปี สองพันเจ็ด นะ จัดไฟแนนซ์ได้ สองแสน ใครอยากจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะ คันนี้ เงินเหลือด้วย อ่า บอกไว้เลยนะ ส่วนคันต่อไปเป็นนี่ Honda Civic อี เอส ปี สองพันห้า นะครับ สีประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงล่างดีนะครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ ความร้อนไม่มีปัญหานะครับ คันนี้เกียร์ธรรมดานะ เป็นตาเหี่ยวแท้ นี่ รถสวยมาก แต่ว่าเลอะฝุ่นหน่อย คันนี้ขาย เก้าหมื่นสองพัน บาท ไม่ลดแล้วเหมือนกัน อ่า ประมาณนี้นะ เน้นขายสดทุกคันนะ แต่ถ้าคันนี้จะจัดไฟแนนซ์ก็ได้ ลองทักมาแล้วกัน อ่า แล้วอีกคันหนึ่งก็คือเป็น อี จี สามประตูสุดหล่อ นี่ เมกาจ๋าเลย ดูดิ รถสีเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ คาร์บอน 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 นี่ ลิ้นคาร์บอน คาร์บอนแท้หมดเลย สวยมาก สีเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้ขาย เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น มีเวลาอีกแค่ไม่กี่วันนะ อ่า ใครสนใจลองดูครับ ภายในเดิมไทย สลงสลูเปิดปิดได้ปกตินะครับ ภาษี หกเจ็ด ช่วงล่างดี เครื่องเกียร์จบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนคันนี้ถ้าใครอยากได้ให้เปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดาให้ มีให้เปลี่ยนนะครับ อ่า รับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งเดือนนะ มี มีเปลี่ยนได้แต่เพิ่มเงิน สองหมื่น บาท เปลี่ยนเกียร์ให้เลย รับประกันให้ด้วยหนึ่งเดือน อ่า ประมาณนี้ สนใจคันไหนก็ลองทักมาได้ครับ เงินไม่พร้อมโอนมัดจำได้ก่อน ผมให้ถึงสิ้นเดือนแล้วกัน เนี่ย ก็มารับรถได้ อ่า สนใจคันไหนลองทักมาครับ ลดราคารอบสุดท้ายนะครับ ไม่ลดแล้ว BTGarage ชลบุรีครับ